สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ สวัสดีผู้รับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ทั้งในและต่างประเทศนะครับ สวัสดีทุกท่าน วันนี้ผมจะพามาชมความน่ารักของใบบุญครับ หลังจากอาบน้ำอาบท่าเสร็จ เตรียมตัวที่จะไลฟ์สดอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้นะครับ ตอนนี้ก็อาบน้ำอาบท่าแต่งตัวให้แม่เหมยเรียบร้อยแล้วครับ ขัดตัวเรียบร้อย ทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็จะไปดูการทำของครับเตรียมที่จะออกมาหาคะแนนในไม่กี่นาทีข้างหน้าเนี่ยครับ หวังว่า FC ทุกท่านจะให้ความเมตตา และช่วยเหลือเราอย่างเช่นเคยนะครับ ตอนนี้พามาชมความน่ารักของใบบุญก่อน เปื้อนหมดแล้วครับขนาดอาบน้ำเสร็จ เนี่ยครับ ดำปึ๊ดครับ ทางนู้นก็น้องกาลเกตครับ อาบน้ำเช่นกันครับ ตอนนี้อาบน้ำไป3 เชือกแล้ว เนี่ยครับเจ๊เหมยดูหน้าใกล้ๆเป็นยังไง ชัดแจ๋วครับ กล้องดีครับ เนี่ยครับใบบุญครับ ทั้งเล่นทั้งอาบครับ นี่ครับถูกใจเขาแล้วครับ ตอนนี้เราก็กำลังเตรียมอาหารนะครับ ไว้เยอะมากครับ เยอะมาก250ตะกร้าครับ เยอะมากๆ ก็คิดหนักอยู่เหมือนกันครับวันนี้ เพราะว่ามีการไลฟ์สดหลายช่องพร้อมกันนะครับ ผมก็กลัวจะไม่หมดนะครับ กลัวไม่หมด เพราะว่าเรามีภารกิจหลายอย่างที่ต้องทำนะครับ ทั้งค่าน้ำค่าไฟ ค่าอาหารช้างตกงาน ค่าครองชีพของควานช้าง ครอบครัวควานช้างนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมดูแลรับผิดชอบอยู่ตอนนี้ผมก็หนักหนาสากันพอสมควรนะครับ ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ก็มีหนทางเดียวครับ คือการไล่สดหาคะแนนนะครับ ทางด้านอาหารช้างนะครับ หวังว่า FC ทุกท่านจะเข้าใจแล้วก็ให้ความเมตตาครับ วันนี้เราทำของ250ตะกร้า แต่เราใส่จำนวนมากครับ ใส่เยอะมาก กะดูตัวหนึ่งเนี่ยถ้ากิน 10-20 ตะกร้าเนี่ยผมว่าเดินไม่ไหวครับ ท้องป่องแน่นอนครับ เนี่ยครับดูครับเจ๊เหมยอาบน้ำเสร็จก็เล่นดิน ตามภาษาครับ ความสนุกสนานของช้าง ใบบุญก็ได้โอกาสครับช่วงนี้ดูครับ ถูกใจเขาเลยครับ นี่ครับแม่พาเล่นดินถูกใจเขาเลยครับ เป็นธรรมชาตินะครับ ช้างจะมีความสุขนะครับ ถ้าได้เล่นดิน ได้เล่นโคลนเป็นความสุขของเขาครับ ผมพาไปชมใกล้ๆนะครับ ใบบุญตะมุตะมิอยู่ นี่ครับ ความตะมุตะมิของใบบุญครับ นี่ครับ ความสุขมากครับ ใบบุญของเราเจ๊เหมยก็มีความสุขครับ ได้ถูตัวขัดตัวครับ ร่างกายจะได้แข็งแรงได้สมบูรณ์นะครับ เนื้อหนังจะได้ดีแต่ใบบุญเนี่ยครับดูครับ สนุกสนานเขาแล้วครับ นอนลุกนอนลุกอยู่นี่แหละครับ นี่ครับความสุขของใบบุญ อยู่ประมาณนี้ครับ สนุกสนานมาก นะครับ เป็นความสุขนะครับความสุขของช้าง ที่ได้เล่นดิน นะครับทั้งแม่ทั้งลูก มีความสุขมากครับตอนนี้ อีกไม่กี่ชั่วโมงครับอีก1 ชั่วโมงข้างหน้านี้เราจะมีการไลฟ์สดจำหน่ายอาหาร ช้างนะครับหาคะแนนช่วยเหลือช้างตกงานด้วยกันนะครับ เพื่อหาค่าน้ำค่าไฟหลายๆท่านคงจะทราบดีอยู่แล้วครับ ว่าช่วงนี้เราเจอวิกฤตหนักนะครับ ก็เลยอยากจะขอความเมตตาจาก FC หลายๆท่านนะครับให้เข้ามาชมไลฟ์สดของผมด้วยวันนี้ผมจะไลฟ์หนึ่งอาทิตย์ไลฟ์แค่2 วันครับเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ผมกำลังเตรียมของอยู่เดี๋ยวผมจะพาไปชมครับว่ามากมายขนาดไหน เราให้ท่านได้ชมว่าของเราเยอะจริงๆให้กินเยอะจริงๆครับไม่ใช่ว่าจะมาหลอกคนดูนะครับไม่ใช่ว่าจะมาต้มคนดู ท่านเห็นท่านก็จะรู้ว่าเยอะจริงๆครับ ท่านเห็นท่านจะว่าของมัน ครบ32ครับครบ5 หมู่แน่นอนครับวันนี้มีหลายๆอย่างนะครับผมเตรียมมาหลายๆอย่าง เพราะว่า เราจะให้ช้างของเราได้กินอิ่มทุกเชือกนะครับ ไม่ใช่มาทำตะกร้าเล็กๆน้อยๆไม่ใช่ครับตะกร้าใหญ่ครับวันนี้ใส่ตะกร้าใหญ่เต็ม แน่นอนครับ เราจัดลงมาชุดละ25ตะกร้าครับตะกร้าใหญ่ ทำทั้งหมด250ตะกร้าหวังว่า จะได้รับความเมตตาอย่างเช่นเคยนะครับ ก็อยากขอความเมตตาจาก FC ทุกๆท่านนะครับผมขอเวลาไลฟ์สัก1 ชั่วโมง ขอรบกวนเวลาท่านด้วยนะครับเดี๋ยวอีกประมาณ เที่ยง 30ผมจะเริ่มไลฟ์ครับตอนนี้ก็ชมบรรยากาศความสนุกสุขสันต์ของใบบุญไปก่อนนู่นครับ นอนตะลุกตะละอยู่นั่นเลยครับถูกใจเขาเจเหมยก็ถูตัวอย่างสบายใจครับส่วนทางกาลเกตก็โยกยืนมองอยู่ไกลๆครับ วันนี้ยังไม่พามาใกล้กันนะครับวันนี้ เนี่ยครับ อุ้ยอุ้ยใบบุญ <laughs> ตีลังกาครับ เนี่ยครับ สนุกของใบบุญเขาครับ มีขี้โคลนเล่นเล่นครับถูกใจเขาครับ นะครับเดี๋ยวผมพาไปชมใกล้ๆครับ เนี่ยครับ สนุกสุขสันต์ของเขาแล้วครับ มีโคลนเล่นสบายใจฉ่ำครับ ไม่รู้ร้อนรู้หนาวไม่ได้เดือดร้อนกับใครครับใครเป็นยังไงผมไม่สน ใบบุญบอกว่าหนูไม่สนใครหรอก ใครเป็นไงเป็นไปหนูเล่นอย่างเดียว ถูกใจหนูแหละงานนี้ นะครับ ได้เล่นขี้โคลนถูกใจเลยครับทั้งแม่ทั้งลูก เดี๋ยวผมจะพาไปชมอาหารช้างครับที่ผมจัดทำไว้นะครับว่าเยอะขนาดไหน สมกับที่ผมคุยไว้หรือเปล่านะครับ เนี่ยครับ กาละมังใหญ่เลยครับดูครับเราเตรียมไว้ทั้งหมดเกือบ10กาละมังนะครับ นี่เป็น สับปะรดครับส่วน ตัวนี้เข่งนี้เป็น มันแก้วครับ ส่วนเข่งนี้เป็น แตงไทยครับ เป็นแตงไทย ซึ่งเรามีแตงไทยมาเสริมครับวันนี้ ส่วนทางนู้นฟักทองครับ ฝั่งนู้นแตงกวากับกล้วยเราล้างน้ำอย่างสะอาดสะอาดเรียบร้อยนะครับ ส่วนทางนู้นกองมะเลือนก็เป็นอ้อยนะครับ ซึ่งพี่น้องควานช้างกำลังร่วมด้วยช่วยกันทำอยู่ครับจัดทำอาหารอยู่ตอนนี้ อีกไม่เกิน1 ชั่วโมงข้างหน้านี้ครับจะเป็นการไลฟ์สด เราหวังว่าอาหารเหล่านี้ จะหมดนะครับวันนี้เพราะว่าของเยอะมากครับวันนี้ เราลงเยอะครับมีทุกอย่างเลยครับดูสิครับ นี่ครับเป็นการทำอ้อยอันนี้จะเป็นการปอกเปลือกออกด้วยนะครับอ้อยไม่ใช่ว่าให้กินแข็งๆนะครับ เป็นการปอกเปลือก กินแต่ตรงอ่อนๆตรงหวานๆเลยครับ นี่ครับพี่น้องควานช้างของเรากำลังจัดทำอยู่ครับ ร่วมด้วยช่วยกันครับเพื่อที่จะได้ จัดทำไลฟ์สดอีกไม่กี่ ชั่วโมงข้างหน้านี่ครับหวังว่าจะได้รับความตอบรับจาก FC ทุกๆท่านเป็นอย่างดีนะครับ นี่ครับอาหารการกินของเราเยอะไหมผมถ่ายชมมุมกว้างครับนี่ครับ ไม่ใช่ว่าน้อยๆครับเยอะมากครับ ช้าง10 เชือกนี่ท้องป่องแน่นอนครับเพราะว่าอาหารเยอะวันนี้ ทำตั้งแต่เช้าเลยครับตั้งแต่8 โมงยัน 11 โมงยังไม่เสร็จครับ ก็เตรียมของมาเยอะวันนี้หวังว่า FC ทุกท่านจะให้ความเมตตาอย่างเช่นเคยนะครับ ผมก็คิดหนักอยู่เหมือนกันวันนี้เพราะว่ามีการไลฟ์สดหลายๆช่องพร้อมกัน กลัวของจะไม่หมดนะครับเนี่ยครับ นี่ครับเป็นการจัดทำเพื่อที่จะได้ร่วมด้วยช่วยกันครับพี่น้องควานช้างของเรา10 ครอบครัวครับ ก็หวังแค่ทางนี้ทางเดียวครับไม่มีทางอื่นนะครับมีทางนี้ทางเดียวที่พอจะประคับประคองไปได้ ภายใน1 อาทิตย์เราไล่แค่2 วันนะครับ ขอความเมตตาจากทุกๆท่านด้วย นะครับอาหารการกินเยอะมาก นะครับ ร่วมด้วยช่วยกันอยู่ตอนนี้ แต่ละอย่างนี่เป็นโหลหลายโหลครับ ต้นทุนสูงครับเพราะว่าช่วงนี้ ช่วงฤดูแล้งนะครับ พวกผลไม้รากไม้เกี่ยวกับให้อาหารช้างจะแพงมากครับช่วงนี้แพงขึ้นมากเท่าตัวครับ1 เท่าตัวเลยนะครับ ไม่เหมือนช่วงหน้าฝนช่วงนี้เพราะว่าทุกอย่างจะแพงขึ้นนะครับ แล้วก็จะพาไปชมใบบุญครับเป็นยังไงบ้างตอนนี้ หลังจากเห็นการอาหารช้างที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับ ว่าเยอะขนาดไหนครับ ไม่ได้ ว่าจะมาทำเล็กๆน้อยๆครับทำให้ช้างกินอิ่มสมกับตัวช้างเลยครับ ช้างตัวใหญ่เราต้องทำเยอะๆแบบนี้ครับ วันนี้หวังว่าจะได้ความเมตตาจากทุกๆท่านนะครับ ไปดูเจเหมยกับใบบุญใบบุญมาแล้วครับวิ่งมาแล้ว สุดเลยเกินครับเบรกเบรกเบรกไปจะชนเสาเบรก <laughs> ชนแล้วครับชนแล้วครับเอาไม่อยู่เบรกไม่อยู่เบรกแตก เนี่ยครับ ใบบุญ ใบบุญใบบุญ วันนี้ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยวันนี้จะมีการไลฟ์สด 12:30 น.ครับวันนี้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ขอ FC ท่านมีความสุขมากๆและหวังว่าจะได้รับความเมตตาจากท่านเป็นเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ กินนมนะครับใบบุญกินนมแล้ว เล่นเสร็จก็กินนมครับภาษาเด็ก เล่นเสร็จก็มากินนม